ก่อนที่เราจะไปวิ่งครับ เราควรจะยืดตรงไหนดี ถ้าเรายืดตรงส่วนพวกนี้เราจะบาดเจ็บได้ยากมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขาหลังหรือปวดลงขาเนี่ย อันแรกนะครับ เราต้องยืดน่องก่อนเลยวิธียืดน่องนะครับ สมมุติเราอยู่ที่สนามแล้วนะ เราก็ตั้งขาประมาณนี้ครับ ทุกคนคงรู้จักท่านี้แล้วแหละ แต่ว่าจะมีเทคนิคเล็กน้อยก็คือ เอาเท้าเนี่ยไปด้านหน้า แล้วก็เข่าเนี่ยอย่าเลยปลายเท้านะครับ แล้วขาที่ต้องการยืดเนี่ยไปด้านหลัง เราจะยืดน่องกัน โน้มไปด้านหน้าเลยครับอึ๊บ เนี่ยครับมันจะตึงน่องมากๆเลย ถ้าเราเอาปลายเท้าเลยเข่าไปนิดนึงเนี่ยมันจะตึงน่องได้ง่ายครับ ก็ทำทั้งสองด้านไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สักประมาณ สี่ห้า ครั้งก็ได้ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็เป็นยืดสะโพกกับขาด้านข้างนะครับ อันนี้จำเป็นมากๆ ถ้าไม่ยืดนะครับ มันก็จะทำให้เราบาดเจ็บตรงสะโพกแล้วก็เข่าได้ง่าย วิธีก็ง่ายๆเลยครับ ยืนไขว่ห้าง เอาข้อเท้าเนี่ยมาเลยตรงเข่านิดนึง แล้วก็ย่อลงไปเอาก้นไปด้านหลังนะครับอึ๊บเท่านี้เองมันก็จะตึงแล้วครับ อันนี้เป็นขาด้านข้างกับสะโพกนะครับ ส่วนขาด้านใน